แบกทองเข้าบ้านครับแบกทองทองคำสีเขียวแบกเข้าบ้านครับ นี่ พึบ พึบ อย่างนี้ต้องมีกี่โลครับ40โอ้โหแบกขึ้นหลังมา40 40ดูไซส์ได้ไซส์ประมาณไหน นี่ดูมือนะ นี่ ใหญ่อะ ใหญ่มาก ไปแบกอีกแบกแล้วก็แบกอีก แบกแล้วแบกอีก
นี่คือไซส์สุดท้ายแล้วฮะเล็กสุดครับเขาเรียกว่าไซส์อนุบาลครับ มหาวิทยาลัยไปหมดแล้วฮะ
เยี่ยมเยี่ยม ไซส์ประมาณนี้นะประมาณนี้เลยเพื่อนๆดูจ้ะโอเคครับ
มาก
เอามือดูมือทุกคนดูมือนะดูมือนะขนาดมือพี่เขานะหายากอันนี้ limited ไป ทำความสะอาดก่อนนี่เป็นกรรมวิธีไม่ได้ขายส่งเดชนะทำกันก่อน มีความพิถีพิถัน อะไรที่ไม่ดีเอาออกไป